การให้ทานเนี่ยแล้ว อานิสงส์ในปัจจุบันเนี่ยคนนั้นเนี่ยจะได้อะไรบ้างที่แน่ๆก็คือ ผู้ให้ทานย่อมเป็นที่รักแล้วก็ จะมีบอกว่าบุคคลให้อาหารชื่อว่าให้กำลังให้ผ้าชื่อว่าให้วรรณะโยมให้อาหารเขาเนี่ยมาถวายอาหารกับภิกขุเนี่ยชื่อว่าโยมให้กำลัง แล้วโยมก็จะได้กำลังให้ ผ้าชื่อว่าให้วรรณะ ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุขแสดงว่าคนเราเนี่ยไปในยานพาหนะมีความสุข ได้ไปไหนมาไหนนี่มีความสุข ให้ประทีปโคมไฟชื่อว่าให้จักขุ ให้ดวงตา อืมให้แสงสว่างแก่เขา และผู้ที่ให้ที่พักพาอาศัยชื่อว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้เยอะมากเลย โยมให้ที่อยู่อาศัยคนเนี่ยชื่อว่าให้ทุกอย่างเลย มีอะไรเลิศกว่าไหม มี อ่า ปิดจบด้วยผู้ส่วนผู้ที่พร่ำสอนธรรมะชื่อว่าให้อมตะ นี่ ให้ทุกอย่างก็จริงแต่ยังไม่พ้นนรก นะเห็นนะ แต่ถ้าให้ธรรมะเนี่ยพ้นนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ไม่ต้องเกิดอีกต่อไปอันเนี้ยคุ้มสุด ดังนั้น การได้ธรรมะพระองค์จึงตรัสว่าเป็นการได้ลาภจึงเป็นความปรารถนาของเทวดาเมื่อ กำลังจะตาย จะปรารถนาสามอย่าง ขอให้ได้ลาภอันแรกคือขอให้ได้สุคติ อันที่สองคือขอให้ได้ลาภ อันที่สามก็คืออย่าเสื่อมจากลาภที่ได้ดีแล้ว ลาภที่ได้แล้วอย่าเสื่อมนะ ภิกขุก็สงสัยว่าแล้วอะไรคือสุคติของเทวดา เพราะเทวดามันก็มันก็หรูสุดๆแล้วนะ มีอะไรอีกที่เทวดายังอยากได้ พระองค์บอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา เทวดาอยากเกิดเป็นมนุษย์ภิกขุก็ถามอีกว่า เออไอ้มนุษย์อยากเกิดเป็นเทวดาใช่ไหม แต่เทวดาพอเป็นเทวดาจริงๆแล้วเออเป็นมนุษย์ก็ดีว่ะ เออเห็นไหมเราไม่พอใจสถานะของตัวเราเอง ดังนั้นเทวดามันก็ต้องมีผลเสียนะ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแหละนี่อยากมาเกิดเป็นมนุษย์ไง เออ ใช่อาจจะป่วยนาน ป่วยทีสามร้อยปีอย่างเงี้ยโอ้โหไม่ไหวเหมือนกันสองสามวันเขาอ่ะสามร้อยปีเราอ่ะเออเรื่องของการได้ลาภภิกขุก็ถามว่าแล้วอะไรคือการได้ลาภ พระศาสดาบอกว่าการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ตรัสไว้ดีแล้ว คือส่วนแห่งการได้ลาภ ดังนั้นถ้าโยมมีศรัทธาในคำสอนของตถาคต อย่างอาตมาเนี่ย เผยแผ่คำตถาคตเนี่ย เวลาโยมศรัทธาโยมต้องศรัทธาคำตถาคตนะ เพราะนั้นอาตมาเนี่ยเป็นแค่ผู้ส่งผ่าน ส่งผ่านคำสอน นั้นความถูกต้องอยู่ที่คำสอน นั่นคือโยมได้ลาภเพราะโยมได้คำสอนของตถาคตที่ถูกถ่ายทอดโดยบัณฑิตแสดงอยู่ อันที่สาม ที่เขาไม่อยากให้ลาภเขาเสื่อมคืออะไร คือพระองค์บอกว่า เทวดาเนี่ยปรารถนาว่าจะต้องไม่มีสมณะ หรือพราหมณ์เทพมารพรหม หรือใครใครในโลกชักจูงศรัทธาเขาให้เขาออกไปจากพระเจ้าได้ วันดีคืนดีมามีคนชักจูงโยมไปไปไหว้เทพนี้ดีกว่า ศาลเพียงตาอะไรภูเขาศักดิ์สิทธิ์ลุกเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างงี้ ถ้าโดนดึงไปได้นี่เรียบร้อย นั่นคืออานิสงส์ข้อที่สามโยมอด เพราะบางคนอาจจะเพิ่งตายจากเทวดาลงมาไง แล้วโยมก็ได้มาเป็นมนุษย์นะโยมได้เป็นหนึ่งใช่ไหมได้สุคติ โยมได้เจอพุทธวจนะอ่าโยมได้ลาภละสองละ และเสื่อมไหมหลีออกไปไหมอย่างเงี้ยโดนใครดึงออกไปได้ไหมอ่าถ้าโดนดึงออกไปได้ก็ อ่าเสื่อมลาภละ ถ้าไม่มีใครดึงได้ก็ได้ครบสามข้อ